ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่เนาะ เห็นคนแล้วบ่
เห็นแล้ว
ว่าแล้วก็เอื้อยได้เดือนใดวันที่ใดนี่
ได้วันที่22เดือน6
ในวันที่22เดือน6เนาะ
แม่
จดไว้เด้อเนาะบ่แล้วบัดถามบ่ฮู้ก่อนมันนี่
เลย
วันนี้ก็ได้ของฝากนำบ่าวแสนแน่แล้วก็ ทางบ่จิตน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โหนิ้วมือนิ้วตีนช่วยเยอะ ก็แบบคลอดง่ายอยู่บ่เอ่ย
คลอดยาก
ยากบ่
โดย
นี่ไปได้ห้องหมอบ่หรือจังได
ได้อยู่ห้องหมอ
โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ โดยก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาที่บ้าน ดงไพวันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้เนาะก็ แวะเวียนเนาะเข้า มาหาทางครอบครัวของ เอื้อยใหญ่แล้วก็ อ้ายวังเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มาตั้งแต่เพิ่นยังถือผ้าคาท้องพุ่นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่จิตเพิ่นมา อัปเดตมื้อนั้นก็ถือว่าคลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็จังใดก็ดีมุกดีใจนะเพิ่น มื้อนี้ก็เอ้าเนาะมีโอกาสได้เข้ามาหากับทางอ้ายเพิ่น กับเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปทักทายสบายดีกับเอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็สบายดีเด้อเนาะเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ทั้งไกลทั้งไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อเนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศ ปล่อยค่ำยามแลงแล้วได้พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิเข้า5 โมงแลงแล้วพี่น้อง ถือว่ามาบัดนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ได้เนาะทางกระท่อมทางตูบเพิ่นนี่ สุดก่อนนะแม่น บันไดนี่ขึ้นอยู่ทางนี้พี่น้อง แบบอยู่นั่งอยู่บนนี้เนาะแต่ว่าบัดนี้เพิ่น ขึ้นทางเหนือบัดนี้ อ๋อมาอื้อบางอย่างเพิ่นก็เป็นลายเลยเนาะเดี๋ยวนี้ โอ้ โดยสบายดีเอ้ยโดยสบายดีไอ้เนาะโอ้โธ่ ได้ลูกสาวลูกชายเด้นี่
สาว
ได้ลูกสาว โอ้เอาตื่นแล้วตื่นแล้ว อ้ายเนาะ
ครูสอง <laughs> ครูเพิ่นสอง
ฮะ แบบว่าตื่น
แม่น
แบบขยุกโดดเนาะ
แม่นจะตื่นง่าย
เนาะ เอ้ยนี่ไม่ก่อน ว้ายเพิ่นแบบจังไดแบบกลางคืนบ่ได้หายเก่งบ่
ธรรมดาอยู่
เป็นได้ช่างอะไรพี่น้องเอ้ยโห ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่เนาะ เห็นคนแล้วบ่
เห็นแล้ว
ว่าแล้วก็เอื้อยได้เดือนใดวันที่ใดนี่
ได้วันที่22เดือน6
ในวันที่22เดือน6เนาะ
แม่
จดไว้เด้อเนาะบ่แล้วบัดถามบ่ฮู้ก่อนมันนี่
เลย
วันนี้ก็ได้ของฝากนำบ่แสนแน่แล้วก็ ทำบ่จิตน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ผู้นิ้วมือนิ้วตีนช่วยเยอะ ก็แบบคลอดง่ายอยู่บ่เอ่ย
คลอดยาก
ยากบ่
โดย
นี่ไปได้ห้องหมอบ่หรือจังได
ได้อยู่ห้องหมอ
บ่แพทย์บ่เฮียงพี่น้องเอ้ยก็ซ้ำเดียวกันเลยได้กับลูกบ่าวเวียดเพิ่นเบิ่งนี่ อันน่ะสีเดียวกันเลยผู้ เอาสิให้แล้วเฮ้ยจะจึงจึงจะจึงจึง แบบ ป้อนข้าวแล้วบ่
ป้อนแล้ว เพราะว่านมมาน้อย ก็เลยป้อนข้าว
ก็เลยป้อนข้าวเนาะ
เลย
จังได๋กระท่อมนี่แม่นเฮ็ดใหม่บ่นี่
เฮ็ดใหม่
ขาเก้า
เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย คักๆบัดนี้นะแต่ก็ยังบ่ มันแกล้งบ่ได้อุ้มเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไม้มาให้ทางอ้ายเพิ่นก็ได้ หน่อยสิให้อันนี้ใช่เนาะ <laughs> ก็จังได้อ้ายดีใจอยู่บ่บัดนี้
ดีใจอยู่
ถือว่าสมบัติอันล้ำค่าคือเพิ่นว่าเนาะลูก <laughs> มักหัวใจเลยพี่น้องเอ้ย ผมยาวผมดกซับ โถ่ ก็ คือเว้าเนาะบ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วก็ ช่วงนี้เฮ็ดหยังซะอ้าย
มื้อนี้บ่ได้ไปหยังไปเฮ็ดเวียกรวม
โอ้แบบเฮ็ดเวียกรวมนำบ้านเนาะ
โดย
แต่เก่าได้แบบว่าไปรับจ้างรับบายหยังเดียว
ไปขุดจิโร่ไปหาหน่อไม้
โอ้มีแต่ไปหาคุจิโร่หาหน่อไม้เฮานี่
โดย โดย
ทางนี้หน่อไม้จิโร่หลายบ่
ก็พอมีอยู่คันฝนบ่ตกนะ
พอได้กินอยู่เนาะ
โดย
คือเว้าแหละพี่น้องก็บ่แม่นสิเข้า3เดือน4เดือนแล้วจักเนาะที่บ่ได้เข้ามาหาอ้ายเพิ่นนี่ ก็ข้าวน้ำจำปาก็เป็นจังได๋จ้ะอ้ายชื่อเก่าบ่
ซื้อคือเก่าอยู่ แต่ตอนนี้ก็บ่มีแล้วเพราะว่าเรา อันนั้นหาบ่ทัน
บ่ทันเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าสิไปแบบไกลดีแบบลูกเนาะ
โดยแม่นนะ
กลางค่ำกลางคืนก็แม่นบ่ได้ไปได้บัดเนาะ
แม่นนะ
เพราะว่าสิปล่อยให้ลูกนอนกับ แม่เพิ่นสองคนลูกน้อยๆนี่ก็เป็นห่วงเนาะอ้าย
ไปก็ได้ไปไวมาไวนะไปเยี่ยมไปการปลาให้แม่เพิ่นกินนะ
แบบตอนนี้ยังคลำอยู่บ่
โดย
โดยเนาะแบบคลำ
คือมื้อนี้
หยังแน่นี่เอื้อย
คลำหลายอย่าง กินได้แต่ปลาขาวปลาข้อ
ปลาขาวปลาคอ
โดย
โอ้
กบ
กบเนาะพี่น้อง ดีแล้ว
หน่อไม้กับหน่อไม้บง
ดีแล้วบางคนเพิ่
หน่อไม้อื่นก็กินบ่ได้
นเว้าว่าให้กินแต่หัวข่าแห้งกระเต็ก
โดย
คือหน่อไม้บงนี่กินได้เนาะอ้ายเนาะ
โดยแม่น
แต่หน่อไม้ไร่เด้
หน่อไม้ลายจักแล้ว
กินบ่ได้
มันขนเนาะ
โดยแม่น
หน่อไม้อื่นกินบ่ได้กินได้แต่ หน่อไม้
โดย ก็คือว่าแหละตั้งแต่มื้อนั้นเนาะจนฮอดมื้อนี้พี่น้องก็จนมื้อเพิ่นคลอดลูกบ่ตาก็จังได้ เวียนเข้ามาอีกก็ถือว่าผ่านมาหลายเดือนอยู่ ก็จังไดก็สู้ๆไปเนาะอ้ายเนาะ
โดย
เรื่องเฮือนเรื่องหยังนี่เด้จะอ้ายแบบว่าบ่ได้มีข่าวดีทางใดเลยบ่
อืม
ซุมน้องหลังจากซุมน้องบ่ได้เข้ามาก็มีคนอื่นเข้ามาอยู่บ่
บ่
ก็บ่มีไผเลย
โดย ตั้งแต่มาเขามาซื้อยานี่ก็ แล้วแหละ
แล้วเลยเนาะ
โดย
ก็คือไปหาหมุดหาหมอก็ ค่าใช้จ่ายก็ธรรมดาอยู่บ่
ธรรมดาอยู่แต่ว่าเราเดี๋ยวนี้ยังติดเงินค่า เอาเมียหั้นไปเอาแห่ออกนะ
โอ้เป็นจังไดเพิ่น
บ่เขาเอาละไม้มันบ่หมดแห่มัน
โอ
แล้วมาอยู่ไผ
้
ไปคลอดอยู่โรงหมอเนาะ คลอดอยู่โรงหมอได้4มื้อแล้วเพิ่นอยู่กรรมนะแล้วเจ็บท้องเจ็บท้องแล้วก็ เซากินน้ำร้อนไปโก้เบิ่งเขาว่าโอ้แห่ยังออกบ่หมด เขาส่ง เขาบอกแนะนำให้ไปสวรรค์ สำหรับค่าเขาออกแห่ก็7,000ค่ารถ
7,000 บาท
โดยค่ารถก็1,000เฮาบ่เงินบ่พอแล้วก็ยืมเงินเขา2,000 บาทมาเติมหั้น ก็ไปเอาเมียหั้นไป
ก็สรุปแล้วตอนนี้ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ได้ซะ
โดยแม่นแหละ
ยังเป็นหนี้อยู่
โดย
7,000บ่
บ่2,000
โอ้ยังเป็นหนี้อยู่ 2,000
โดย
โอ
ยืม้เงินเฮาได้เด้
พี่น้อง คือว่าแหละเนาะก็ เพิ่นเอิ้นทางฝั่งไทยก็สิเอิ้นแห่คือกันบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย แบบบ่ออก
โดยแม่น
ก็เลยไป จ้างเพิ่นเอาออกให้ อ้ายเนาะ ก็คือว่าแหละ เพราะว่าการที่เฮาแบบ คลอดเองแล้วก็ คลอดเองนี่ก็บางคนนี่ก็บ่ปลอดภัยปานใดก็มีพี่น้องเอ้ยแบบว่ามันก็บ่ซำหมอเนาะสิแหละบัดพอไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นก็
โดยแม่นแหละ โดย
ฮู้ได้ว่าเป็นหยังถ้าเฮาบ่ไปหาเพิ่นก็มีแต่ว่าโอ้เจ็บท้องมันบ่ดีบ่เซาซื่อๆแหละเนาะ
โดยแม่น
ก็เดี๋ยวนี้เด้จะปกติแล้วบ่
ก็ไข้อยู่เดี๋ยวนี้แต่เจ็บก็บาดเจ็บบาดเซานั่นแหละเจ็บท้องแต่ว่าเราก็บ่มีเงินจะไปเช็กร่างกายเพิ่นเบิ่ง
โดย
โดยก็ อดอยู่ไปก่อนว่า
โดยเนาะสู้ไปก่อน ก็คลอดลูกสิก็แบบว่าทั้งพุ่นเพิ่นก็จักอยู่บ่ทั้งอ้ายเพิ่นก็จักอยู่บ่
อือเราบอกเขาแล้วเขาก็บ่สนแล้วก็อย่าแหล้วเฮ็ดแนวใด
แล้วก็เรื่องฮีตคองนี่ก็เป็นจังได๋ใช้ยังคือเก่าบ่
โดยยังคือเก่าอยู่ยังบ่ทันมีเฮ็ดให้เขากินอยู่
สิได้ ก็ฮีตก็บ่หลายปานใดเท่าที่อ้ายเพิ่นว่ามาเนาะ
โดย
จักล้านก็จะเว้าตอนนั้น
ใหญ่จักล้านใหญ่ ฮีตบ่เจ้าน่ะ อืม
โดย ก็มีคำมีหยังบ่แม่นเนาะเจ้าว่าตอนเนาะ หรือว่าเอาแต่หมูแต่หยังให้เพิ่นกินก็ได้บ่
ฮะแต่หมู่ก็ อย่างแต่บางคนติ
เพราะว่าคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย บางบ้านเพิ่นก็อยากได้งัวเข้านำคำเข้านำเงินขะดุมขะดองแน่เนาะก็
โดย
ซ้ำที่เฮามี
โดย
อ้ายเพิ่นว่าก็ให้เพิ่นกินได้อยู่แต่ว่าถ้าแบบเดิมๆนี่ก็โหหนักได้พี่น้อง
โดย
โอ้เนาะสับเพิ่นเว้าหัว20-30 ล้านก็โอ้ยเนาะสิหาใส่พี่น้องเอ้ย <sighs> ว่า คือ เสื้อผ้าหน้าแพรก็ ตากอยู่นี่เนาะอ้ายเนาะเพราะว่ายังบ่มีเพิ่นก็ได้พี่น้องบ่มีเฮือนบ่มีชานที่แบบชน
โดย
ครับ ช่วงฝนตกหนักๆนะอ้ายอยู่แบบใดอันนี้มันบ่ได้ยื่นขึ้นมาพี่บ่นะ
อันนี้เอาประบัดอันนี้มุงเดี๋ยวนี้ประบัดเปื่อยหมดขาดหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็แปลงตัวนี้อยู่ตัวนี้
เนาะพี่น้องแม่นอะไรพวกเพิ่นเอา ผ้าตัวนั้นทมเทิงๆพร้อม ก็แบบ มันบ่มีสังกะสีที่เฮ็ดลบมันเนาะ
โดย
ต้องใช้สังกะสีเฮ็ดลบมันนำมันจังบ่พระ
คันเฮาลบผัดอย่างทางนี้ทางนี้มันหัวหมดเด้ โดย
คือได้สังกะสีมาใช้นี่คือสิโอเคพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไม้เฮาซำนี้เฮาก็สามารถตอกสังกะสีได้อยู่ หามากายแบบรัดอีกนี่ ตอกสังกะสีใช้เพราะมันแน่นหนากว่านี้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้ฮอดมื้อใดแล้วซำนี้เนาะมีแต่ว่ามันเพแล้วก็ซ่อมแซมไปนำตลอดเลยนะนี่
โดย โดยแม่น
แบบนุ่มแบบหยังซี่ก็เอื้อยเพิ่นก็กินได้บ่นี่
มีแต่ข้อยกิน
เอาเนาะเอื้อยเพิ่นยังคลำอยู่ก็อ้ายเพิ่นบำรุงท่าพี่น้องเอ้ย ปูปลาหน้าน้ำก็จังได้หาได้ง่ายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้
เพราะว่ามันน้ำหลายเนาะอ้ายเนาะ
โดยแม่น
ตะกี้นะเพิ่นไปมุดเอาได้พี่น้อง อุปกรณ์มุดเพิ่นก็จักอยู่สิใดแหละตะกี้เนาะแบบ น้ำก็บ่ซึมเข้าบ่อ้ายนะ
น้ำหยัง
น้ำที่แว่นตาอ้ายลงไป
บ่ได้ซึมนะ
บ่ได้ซึมเนาะ
โดย
ก็คือลูกนี่อ้ายคิดว่าสิมีจักคนนี่
เอาผู้เดียวนะ
ผู้เดียวนี่ก็พอเลยเนาะ
โดย
พอได้ จังใดเพิ่นเอิ้น พอได้มีผู้เบิ่งผู้แยงยามเฒ่า
โดย
ลูกนี่สองคนพอดี ถ้าว่าแบบเฮาพอแบบว่ามีอยู่มีกินให้เพิ่นสินะมีข้าวมีน้ำนี่สองคนพอดีงาม
โดยแม่นละ โดย
หลายอะไรก็ มันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าเฮาถ้าว่าเฮามีนะเฮามีเลี้ยงเพิ่นเนาะ
โดย
แต่จังได๋ถ้าจังมีผู้เดียวนี่แหละอ้ายได้ไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยังแล้วบ่ทางแม่เพิ่นแบบว่าได้คุมกับนอกกำเนิดอยู่บ่
เพราะว่าเฮายังบ่มีเงิน
แบบว่าให้เพิ่นดีแล้วก็ฝังเข็มแล้วก็หรือว่าอย่าคุมเอาเนาะ
โดยแม่นแหละ โดย
เพราะว่าคือเอื้อยหยังเอื้อยตองบ่
ไอ้ตัว
เอื้อยต้อเนาะเอื้อยต้อเพิ่นเอาลูก5-6คนพุ่นน่ะ
โดย
ป๊อว่าขึ้นไปแล้วก็จักสิว่าจังได๋บ่ตาเองก็ได้ กระบะน้องๆเพิ่นนั่งชูสลอยอยู่ถ้าแม่มาแต่คุจิรอ ก็หาคุจิรอก็ได้บ่อ้ายมื้อหนึง50-60ได้บ่
50-60 พันน่ะ
แม่น
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โดย
บัดช่วงน้ำหลายๆนี่แบบไปหาเก็บเอาโลดบ่ได้บ่ยันว่าแบบน้ำท่วมน้ำหยังมันขึ้นมา
บ่ได้
มันบ่คือตอนที่ว่ามันทงนาเนาะยามนั้นทงนาแหละเพิ่นว่าน้ำท่วมแล้วมันขึ้นได้
โดยแม่นนะ โดย ตอนนี้มันอยู่ตามแคมห้วย คันมันท่วมก็ท่วมไปเลยแหละมันน้ำใหญ่เด้ห้วยใหญ่เด้
โดยแบบว่าลวดไปเลยนะเนาะ
โดย
เพิ่นขุดโตขุดก็พอได้อยู่เนาะ
โดยได้อยู่
เพราะว่าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยมันบัดไปขุดก็ไกลได้ยินทาง ผัวของเอื้อยต้อเพิ่นว่าย่างไปตั้งแต่6 โมงเช้าพุ้น
โดยก็ไปสำนันทุกมื้อเลย
ไกลอีหลีจ้ะเนาะ
ไกลอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงเลย
ย่างอะได้ จังฮอดบนขุดอะได้
โดยแม่น
ป๊อบัดแถวน้ำใกล้ๆนี่มันบ่มีบ่
บ่มีไกล ต้องอยู่ตามห้วยใหญ่พุ่นเลย ไกลพุ่น
อันนั้นเพิ่นเอิ้นห้วยจังก็
ห้วยยังเฮ้ย
เพราะว่าเพิ่นปั้นเขื่อนพร้อมบ่อยู่
มีครัวเถอะ ปั้นเขื่อนอยู่
เป็นแต่ย่านได้แต่ว่า ไปหน่อยคนเนาะแต่ว่าแบบทางนั้นมันเป็นห้อมภูเลยแต่ว่าอ้ายเนาะ
โดย
พอค่อยไปคือเป็นภู
มันก็ เป็นดงนะเป็นดงป่าเหล่าแก่นะ
เป็นดงเป็น
เป็นมีไม้ใหญ่
ภู
หลาย
แต่เฮาอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นจอมภูแหละเนาะแต่ว่า
โดยแม่น
มันน่ะเฮามาอยู่ที่แหละมันคือดินลาบดินเพียงไปชื่อพี่น้อง
โดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
พอออกไปอยู่ถนนนี่ค่อยเข้ามานี่บ้านอ้ายเพิ่นนี่ ตั้งอยู่ภูเลย
โดย
เห็นอยู่ค่อยเข้ามาในถนนนี่
โดยโดย
เห็นหลังบ้านอยู่ตามจอมภูเลย
โดย
ว่า บัดพอเข้ามาใกล้ๆบัดเป็นเพียงมาเลย
โดยโดย
<laughs> ก็คือทั้ง บ้านเกิดเมืองนอนอ้ายนี่ก็ภูกันได้นะเนาะ
โดยแม่นแล้วพูดคือกัน
อ้ายเพิ่นก็ถือว่า จังไดตัดแม่ตัดลูกกันนะเนาะเจ้าเว้าเนาะ
โดย
แต่ก็เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อโทรมาลิดมาหยังนำเลย
บ่ได้ติดต่อเลย
เจ้าน่ะอยู่บ้านใดก็ลืมเลยได้
บ้านโซ
บ้านซองเนาะ
บ้านโซเมืองสังทอง
ช่วงหนึ่งน่ะมีอยู่FC เพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกา
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นคนบ้านนั่นแหละ
โดย
เพิ่นเคยแชทมาลิดนำอยู่ได้แต่ว่าเพิ่นไปพุ่นแต่น้อยพุ่นเพิ่นว่า
โดย โดย
ก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เงียบแล้วเนาะพี่น้องช่วงนั้นเพิ่นถามอยู่ โอ้ สงสารเด้เนาะเพิ่นว่า ก็มีแต่ว่าจังใดก็จะสู้เด้อจะอ้ายเด้อเนาะทางบ่าวต้าเองก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อนได้พี่น้องมันก็ตอนนี้ก็5
โดยโดย โดย
โมงแลงแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่า ยามนี้ตะเวนมันไปช้าพี่น้อง
โดยแม่นแหละ
โมงไปไว โถ่ ก็ คือแผนอ้ายนี่สิก่อออกมาทางหน้านี่ผมบ่คือว่าเห็นคุดนี่พร้อมนี่
ยังว่าแหละเออแม่นละว่าสิต่อเทิบนะ
แต่ได้มีไม้มีหยังครบแล้วบ่
ยังอยู่
ยังบ่มี
โดย
ไปเฮ็ด1 2 3 4พี่น้อง4เสา ไม้นี่ได้ซื้อบ่อ้าย
ไปตัดเอานะ
โอ้ตัดอยู่ดงพูดแบกมา
โดยแม่น มันไกลนะไม้บ่มีได้เบิ่งไม้นี่ข้อยหาสุดสมาร์ทมีแต่ไม้คด
โอ้แบกเนาะ
โดย
รถล่างสิใช้ก็บ่มีได้พี่น้องคือทางเจ้านี่แม้แต่กระทั่งรถถีบสิขี่ก็บ่มีเนาะอ้ายเนาะ
โดยแม่น
รถถีบรถจักรรถยังบ่มีนะพี่น้องไฟฟ้านี่ก็ยังต่อมาแต่นำพี่น้องบ่
โดยแม่น
ต่อมานำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้บัดลูกยังน้อยเนาะ
โดย
ลูกเมียยังน้อยอยู่ ปลากระป๋องไอเตียงทองเพิ่นนี่ก็ยังเหลือแต่รูปเนาะเป็นที่ระลึกพี่น้องเอ้ย คือเฮือนไอ้ต่อเพิ่นก็ติดไว้ คิดฮอดยามใดก็แนมหาเนาะพี่น้องโอ้เพิ่นว่า โดนเติบแล้วเนาะทางอ้ายเพิ่นบ่ได้เข้ามาเพิ่นว่า ได้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่มีแนวฝากในต้อนน้องบ่ต้าเองก็ได้ ไว้ให้ทางอ้ายเพิ่น พอได้ จังได้ซื้อเล็กๆน้อยๆนะนำบ้านแหละเนาะพี่น้อง
โดย ขอบใจเด้อบ่าว
โด
ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสู้ๆเด้อบ่าว
ย โดย สู้ๆเนาะอ้ายเนาะเอากลับก่อนซะเนาะสบายดีอ้าย
โดยโดย โดย โดยสบายดี
โดย พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวเนาะพี่น้องที่ว่ายังลำบากอยู่เพิ่นก็ได้ คือหมักฮุงนี่ก็เป็นหมักฮุงตัวผู้ประจักนี่คือบ่เป็นหมากนี่ บัดแต่หมักอื้อนี่เป็นดกเติบเนาะ หมักอื้อ แต่ว่ามันยังบ่เป็น ยังบ่จับพี่น้อง หอยหอมทั้งนี้หลายบ่เพราะว่าได้ยินเอื้อโต้ว่าพอได้กินนะ
หอม
หอยหอม
หอยหอมเออพอได้กิน
แพงอยู่ได้กิโลหนึ่งจักเท่าไรเห็ดเขาเจ้าขายตลาด เก็บมาแล้วก็ขาย อันนี้นี่คือบอลอยู่เก่าเพิ่นตะกี้พี่น้อง มันก็เนาะฝังลงไป อันนี้เนี่ยสิเอาไปเฮ็ดอันกระเทิบบนหันบ่บัดนี้
เฮ็ดเตียงอันนั้นติเฮ็ดเตียงอยู่นอก
โอ้แบบสิตัดขามลง
โดยตัดขา
ตัดขามลงให้มันต่ำๆแล้วก็เฮ็ดเตียงนั่งพี่น้อง เฮ้ย คือถ้าว่าได้แบบกระท่อมดีๆเนาะจัก ถึงว่าบ่ใหญ่ก็น้อยซำนี้แต่ว่ามีแบบหลังคุ้มหลังคาแบบไม้ตอกของลามันใหญ่หนาแน่นก็โอเคอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ทุกๆปีเขาต้องได้เฮ็ดได้เปลี่ยนใหม่ตลอดได้เนี่ย เพราะมัน เพมันมากไปละ มันคือว่ามันเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องบ่าวต้าเนาะแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไป จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเดินทางไปมาทางใดตลอดปลอดภัย โอเคท่านน้องพี่น้องเนาะก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย